สวัสดีค่ะนักเรียนสบายดีกันทุกคนนะคะ ครูหวังว่านักเรียนทุกคนก็คงสบายดีนะคะเอานะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะที่ครูได้มาพบกับนักเรียนในชั่วโมงศิลปศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะคุณครูสุภัทรารับผิดชอบ ศิลปศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่6ดังนั้น เราจะชั่วโมงศิลปศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่6เราจะพบกันสัปดาห์ละครั้งในทุกวันจันทร์นะคะเวลา 14 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาแต่ครูขอบอกก่อนนะคะนักเรียนไม่ต้องยึดกับเวลานะคะไม่ได้เป๊ะเพราะว่าครูจะอัดคลิปไว้ค่อยมาดู ทีหลังก็ได้นะคะมาดูหลังจากนี้ก็ได้เอาละคะนักเรียนครูจะถามหน่อยนะคะว่าในช่วงที่นักเรียนหยุดอยู่บ้านเนี่ยนักเรียนได้มีกิจกรรมอะไร เด่นๆที่บ้านด้วยค่ะอย่างเช่นช่วยเหลืองานบ้าน พ่อแม่หรือว่าในช่วงนี้นะคะบ้านเราผลไม้ออกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนลองกองมังคุดคิดว่าที่บ้านนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีนะคะ และครูก็คิดอีกว่านักเรียนก็คงไปช่วยพ่อแม่เก็บเงาะเก็บ ทุเรียนผลไม้ในสวนกันทุกคนนะคะถ้ามีดังนั้นเมื่อนักเรียนไปนักเรียนลองนึกย้อนที่คะว่ากิจกรรมที่นักเรียนได้ทำในวันนี้หรือในวัน ที่ผ่านมา ครูอยากจะทราบว่านักเรียนไปทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ให้นักเรียนมาเล่าครูแต่ไม่ต้องเล่าด้วยปากเปล่าไม่ต้องเล่าด้วยตัวหนังสือครูจะให้นักเรียนเล่ามาด้วยการเขียนภาพระบายสีส่งมาให้ครูนะคะอาการเขียนภาพระบายสีนักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วในชั้นป .5 การเขียนภาพระบายสี ถ้าเช่นนักเรียน วาดภาพที่นักเรียนไปอยู่ในสวนแน่นอนที่สุดก็ต้องมีต้นไม้นะคะมีต้นไม้ผลไม้นักเรียนก็ เวลาเขียนและระบายสีให้เป็นธรรมชาติที่สุดนักเรียน ต้นไม้ใบไม้สีเขียวลำต้นสีอะไรสีน้ำตาลใบไม้ที่ร่วงแล้วสีน้ำตาลทุเรียนอ่อนสีอะไรมังคุดอ่อนสีอะไรเมื่อสุกและออกเป็นสีอะไรนะคะเนี่ยให้นักเรียนคิดจินตนาการไปเองว่า แต่ที่สำคัญจะต้อง ระบายสีให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะอาการทำให้นักเรียนทำในสมุดวาดเขียนที่คุณครูประจำชั้นได้แจกไปแล้วถ้าหากห้องใด ที่ยังไม่คุณครูยังไม่แจกให้นักเรียน ทำในสมุดอะไรก็ได้ แล้วให้เขียนภาพระบายสีมาให้พร้อมและก็นักเรียนคนใดอีกที่อุปกรณ์ไม่พร้อมอย่างเช่น สีไม่มีอะไรไม่มีนักเรียนไม่ต้องไปซื้อหานะคะครูรู้ว่าสีนักเรียนซื้อได้มีปัญญาซื้อราคาไม่กี่บาทแต่ณตอนนี้ครูเป็นห่วงไม่อยากให้นักเรียนได้ออกไปพบปะผู้คนในข้างนอก ไม่อยากให้ออกจากบ้านเพราะว่า พิษของโควิด-19 อ่ะ เยอะมากในแว้งบ้านเราณตอนนี้นะคะขอให้นักเรียน save ตัวนักเรียนทำเท่าที่ได้ไม่มีสีก็แลเงาไปเรื่อยๆนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนถ่ายภาพนี่แหละถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้ครูทางไลน์นี้นะคะทางไลน์กลุ่มนี้แหละส่งมาแล้วก็ที่สำคัญ เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะไม่งั้นครูไม่รู้ว่าเป็นของใคร นะคะเสร็จแล้วทีนี้ ครูก็ขอฝากนักเรียนอีกก่อนจากลาในวันนี้นะคะครูก็ขอฝากให้นักเรียนดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวของนักเรียนนะคะโดยการอยู่บ้านหมั่นล้างมือ บ่อยๆ ใส่แมสเว้นระยะห่าง กินร้อนช้อนกลางนะคะนักเรียนครูขอฝากนักเรียน save ตัวเองนะคะวันนี้ครูก็ขอฝากนักเรียนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ